จุ่มกำลังงามเนาะ พี่จ้ะจุ่มนึง จุ่มกำลังงามเลยเนาะ ผึ้งดำจ้ะ อีกจุ่มนึงจ้ะขาใหญ่ๆเลย ผึ้งขาลายจ้ะ ดอกปุๆเลยจ้ะ อีกจุ่มนึงจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC เก่า FC ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดคือเก่าละจ้าไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิมาเฮ็ดหยังแหน่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันในเสาร์วันที่ 6 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮาป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลหนองคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานเฮ็ดหยังแหน่ครับ ผึ้งดำดอกแรกแหกหมานครับ
จุ่มกำลังงามเนาะ พี่จ้ะจุ่มนึง จุ่มกำลังงามเลยเนาะ เห็ดผึ้งดำจ้ะ แกงแซ่บเด้อจ้ะยำปึดๆเลย กำลังจูมเลยจ้ะ
ก่อแดงครับ
เอ้ยดอกใหญ่ๆจ้ะ
ผึ้งขาลายครับ
ดอกยังแข็งอยู่จ้ะ แดงนะจ้ะ ผึ้งดำอีกสองจูมจ้ะ แดงนะแดงช้ำจ้ะ ผึ้งขาลายดอกงามๆเลยจ้ะ อีกจูมนึงจ้ะ ขาใหญ่ๆเลย แดงหนาจ้ะ จูมเพิ่นจ้ะ เพิ่นสนใหม่ๆเนาะ งามขนาดจ้ะ ผึ้งขาลายอีกจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ จูมงามๆจ้ะ เพิ่นเกิดในกลางเหง้าไม้เลยเนาะ จูมหนึ่งจ้ะ ดอกตะปูอยู่จ้ะ อีกจูมหนึ่งจ้ะ จะจุ่มๆอยู่เนาะ ผึ้งขาลายจ้ะ จูมบ่ได้ตุปูอยู่นะ ทางหน้าอีกจ้ะ แดงหน้าแดงซ้ำจ้ะ แดงหน้าอีกจ้ะ ผึ้งขมิ้นจ้ะ ผึ้งขาลายอีกจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ อีกจูมหนึ่งจ้ะ
แดงกอครับ
ดอกเพิ่นเป็นตาฮักแฮงจ้ะ
เพิ่นออกเป็นบางฮ่มเนาะ
จ้ะ
ฮ่มละสองสามดอกครับมื้อนี้
ขาลายยังงามอยู่จ้ะ ผึ้งขาลมจ้ะ
ก่อแดงอีกสองจูมครับ
จุ่มกำลังงามเลยเนาะ กำลังงามเลยจ้ะ ผึ้งไข่ผึ้งขาวจ้ะ
ผึ้งไข่ครับ
ผึ้งดำจ้ะ ละโงกเหลืองจูมหนึ่งจ้ะ แต่ขาพุ่นเนาะ นี่จูมเดียวเนาะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานพอได้แกงอยู่จ้ะ ได้แกงใหญ่อยู่ สำหรับเห็ดก็เริ่มห่างแน่ละจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเห็ดหยังก็เริ่มห่างละจ้ะ ส่วนเห็ดกอเฮาที่เก็บไปก็เบิดไปเลยจ้ะ ก็รอลุ้นเบิ่งจ้ะว่าเห็ดหยังสิออกต่อไป เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะ พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 6 สิงหาคม ปี พ.ศ. 65 มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายังพอได้แกงอยู่พี่น้องเมื่อวานมานี่เต็มตาอยู่เนาะสาวก้อย
จ้า
แต่มื้อนี้มาเห็ดห่างไปเลยพี่น้องเก็บไปเบิดก็คือเบิดไปเลยเนาะ
จ้า
ออกบ่หลายครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยคลิปใหม่ต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ ถ้าลุ้นกันเบิ่งครับว่าเห็ดหยังสิออกพี่น้องบ่าวนัดก็มา ส่องเบิ่งมาหาเบิ่งอยู่เรื่อยๆแล้วครับ เอาละครับ ก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับ